สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อประทิน
ครับผม
คือทำไมต้องเป็นอประทินเนี่ย
ว่าชื่อประทินอ่ะทีนี้เอาเอานำหน้าเฉย
อ๋ออ๋อจำได้นึกว่าเป็นอาจารย์หรือว่าเป็น
ๆอ๋อไม่ได้เป็นครับ
ไม่ได้เป็นอาจารย์
ครับผม
ขายไม่กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ประมาณสี่สิบปีแล้ว
สี่สิบปี
ครับผม
สี่สิบปีนี่แต่ก่อนทรงร้านคงไม่เป็นแบบนี้แน่นอนติมฟิวชั่นต่างๆก็ไม่มี
ครับ
น่าจะเป็นกระติม
กะทิอ่าเริ่มแรกเดียวกะทิอย่างเดียว
กะทิอ่า กะทิโบราณ
อ่า
ยังมีอยู่ไหม
มีฮะ
ยังมีอยู่กะทิโบราณกะทิโบราณก็ต้องมีพวกถั่วมีอะไรพวกนี้มีข้าวโพดมีขนุน
ครับผม ขนุนและช่องอ่า อ่า
ยังมีอยู่ไหม
มี
สี่สิบปีตรงนี้เลย
ครับไม่ก็ ในตลาดนี่แหละนี่นี่เริ่มแรกก็อยู่ข้างๆตึก
อ่า ครับผมแต่ไม่ได้เป็นร้านแบบนี้
แล้ว ไม่ได้เป็นอะไรข้างเช่าเขาข้างตึก
อ๋อข้างตึกก็เป็นไอติมถังธรรมดา
ถังน้ำตาที่มีน้ำแข็งอัดอ่าใช่ใช่
อ่าที่ใช้ดึงสมัยก่อนน้ำแข็งอ่ะอ่าฮะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็พอนั้นปุ๊บก็เปลี่ยน
แล้วก็ย้ายมายกล็อกกลาง
ล็อกกลาง
อ่า
อืม
แล้วก็ย้ายมานี่
ครับผม
นี่ก็หลายปีแล้ว
อืมก็ประมาณสี่สิบปี
<laughs> ครับผม
ไอติมส่วนมาก ที่สมัยก่อนในอดีตเนี่ยที่เป็นไอติมกะทิทำเองไหมฮะ
ครับทำเองทั้งหมดนะ
อืมทุกวันนี้ก็ทำเองอยู่ไหม
ทำเองครับ
แล้วไอติมพวกฟิวชั่นพวกผลไม้ต่างๆรสชาติ
นี่ ลูกชายทำรุ่นใหม่ๆลูกลูกชายทำครับ
อ๋อลูกชายทำ อืมทำยากไหมครับ
มันก็ ต้อง คิดค้นคิดค้นสูตรนะ
อืม
มันก็ยากที่สูตรนั่นแหละ
ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ไม่ว่าจะเป็นรสชาติมิ้นท์รสชาติ
อ่า
อะไรมะลิลาอะไรพวกนี้ทำเอง
อันนี้ลูกชายทำ
เรียนมาไหมฮะ
<laughs> ก็เลยเรียนเพิ่มนิดหน่อย
อืมเก่งมากเลย
เขาเพิ่มเติม
ขายลูกแล้วเท่าไหร่อะเนี่ย
มันมียี่ห้าสามสิบแล้วแต่รสชาติ
อืม อืมมีกี่รสชาตินับอยู่แล้ว
ยี่สิบ
ถึงร้อยไหมเนี่ย
ยี่สิบสี่รส
ยี่สิบสี่รส
ครับผม
อืม
จากเริ่มแรกรสเดียวฝากร้านอวาทินไอศครีมด้วย
อยู่เตาปูน
มาอยู่ตลาดเตาปูน
ครับผมเปิดปิดกี่โมงครับ
ทาง เปิดเก้าโมงครึ่งปิดทุ่มหนึ่ง
อ่าหยุดวัน
มาสะดวกได้หลายทาง
ครับผม
รถไฟฟ้าก็ลง ลงมาแล้วก็เดินอ่าสถานีเตาปูน
สถานีเตาปูน อ่าแล้วก็เดินมาที่ตลาดนะ
ใช่ครับใช่ใช่
อ่าเอารถมาก็ได้มาจอดในเสียค่าจอดหน่อยนึง
ใช่ใช่ใช่
นะครับเรามาเดินตลาดของกินเยอะแยะ
ครับผม
นะฮะขอบคุณมากครับพี่จินครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหมีหลากหลายรสในตู้นี้นะครับมีเสาวรสนะครับมี เชอร์รี่เบอร์รี่นะครับมะพร้าวน้ำหอม แล้วเนี่ย ลำ ลูกเกด โหเยอะแยะมากครับมีทุเรียนด้วยมีส้ม ยูสุกระท้อนก็มีนะครับชาเขียว โอ้ผลไม้บ้านเราก็มีดั้งเดิมของร้านนี้ signature ของร้านนี้เลยนะครับนายอประทินนี้ต้องเป็นกะทิสดเพราะร้านนี้เกิดมาจากไอติมกะทิสดข้างทางไอติมถังนั่นแหละคุณผู้ชมแต่ปัจจุบันเปลี่ยนโดยลูกชายคือมาพัฒนาใหม่ สั่งมาสองลูกนะครับ ห้าสิบห้าบาทถ้วยนี้คุณผู้ชม มีสองลูกนะครับก็มีทุเรียนกับเดิมๆเอาบ้านเราแล้วกันทุเรียนกับกะทิสดกะทิแล้วกันนะครับกะทิเดี๋ยวลองชิมดูครับคุณผู้ชม ชิมกะทิก่อน อร่อยเนาะ อร่อยครับคุณผู้ชมไม่หวานมากครับคุณผู้ชม อันนี้ฝีมือคุณประทินทำเองนะไม่ใช่ลูกชายนะ สองรสเนี่ย ถือว่าไม่แพงนะคุณผู้ชมเป็นไอติมตักนะถือรสชาติใช้ได้แล้วยังมีแบบว่าเอากลับบ้านไปแบบพกพาไปกินข้างนอกข้างนอกได้เป็นถ้วยสำเร็จเลยก็มีนะครับก็ราคาไม่แพง สามารถสั่งได้ครับ แล้วนี่ผมต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์นะครับที่พามากินของอร่อย ในตลาด เตาปูนแห่งนี้ครับกับไอติมอปะทินกับใหม่อีซูซุเหลือลิมิตพิชิตโลกครับแล้วก็อีซูซุ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force ครับเป็นรถที่มีเทคโนโลยีเยอะมากนะครับกับกระบะโดยฝีมือคนไทย